วิธีรีเซ็ตรหัสผ่าน Windows สิบเอ็ด ทำอย่างไร ถ้าพร้อมแล้ว ไปชมกันเลย สวัสดีครับ AoR DIMy ครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีวิธีรีเซ็ตรหัสผ่านของ Windows สิบเอ็ด นะครับ พอดีผมลืมรหัสผ่านนะครับ ไม่ได้ใช้นาน เสร็จแล้วปกติแล้วผมจะใช้แค่ตัวสแกนนิ้วนะครับ แต่ตอนนี้ตัวสแกนนิ้วมันใช้ไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องใส่รหัสผ่าน แล้วผมลืมไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีวิธีการรีเซ็ตให้นะครับ ในการรีเซ็ตนะครับ จะมีอีเมลนะครับที่ใช้สำหรับรีเซ็ตนะครับ เราจะมีอีเมลหลักที่เราใช้เข้าเครื่องอยู่นะครับ แล้วก็อีเมลสำรองไว้สำหรับเรามีโค้ดนะครับ เราจะส่งโค้ดของเราไปที่อีเมลสำรองนะครับ เดี๋ยวเราลองมารีเซ็ตกันเลยครับ ที่หน้าให้ใส่ password นะครับ เราจะต้องคลิกที่ตัวรูปโลกมุมขวาล่างนะครับ แล้วเราก็ connect ตัว Wi-Fi นะครับ เราต้อง connect ตัวอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อจะใช้ในการ reset password นะครับ เสร็จแล้วให้เราคลิกที่ I forgot my pin นะครับ นี่นะครับ จะมี pop up เด้งขึ้นมาอย่างนี้ จะเข้าสู่หน้าให้ใส่ password ของตัวเมลหลักนะครับ คือเมลของเครื่องเราเอง เราใส่ password ของเมลของเครื่องเราเองเลย แล้วกด sign in เลยครับ จะเข้าหน้านี้นะครับ ให้ verify your identity นะครับ แล้วกดที่อีเมลสำรองของเราเลย เข้าหน้านี้นะครับ เราต้องพิมพ์เมลสำรองของเราให้ถูกนะครับ เพื่อจะได้เป็นการยืนยันนะครับ เราพิมพ์เมลสำรองเรียบร้อยแล้ว กด send code เลยครับ ระบบจะ send code ส่งโค้ดไปที่เมลสำรองของเรานะครับ ให้เราไปล็อกอินเมลสำรองของเรา แล้วเอาโค้ดมาใส่ที่หน้า pop up นี้นะครับ แล้วกด verify ครับ เนี่ยผมได้โค้ดมาแล้วนะครับปุ๊บ เสร็จแล้วผมใส่โค้ด แล้วก็กด verify นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ระบบจะเข้าสู่หน้าให้ reset my pin นะครับ ก็คือจะถามว่า are you sure ให้เรากด continue เลยครับ รอสักครู่นะครับ อ่า มาหน้านี้นะครับ ให้ reset pin ได้แล้วนะครับ คือเราจะสามารถใส่ pin ใหม่ได้แล้วนะครับ ในที่นี้เพื่อนๆสามารถใส่ pin ใหม่เข้าไปได้เลยนะครับ ที่ผมติ๊กด้านล่างนี้นะครับ ก็คือสามารถใส่ตัวอักษรหรือว่าตัวเครื่องหมายพิเศษเข้าไปได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนไม่ได้ติ๊กนะครับ ก็สามารถใส่เป็นตัวเลขได้เลยนะครับ จะใส่ได้เฉพาะตัวเลขนะครับ ถ้าสมมติว่าไม่ได้ติ๊ก โอเค หลังจากใส่เสร็จแล้วนะครับ กดโอเคเลยครับ ระบบจะเข้าไปสู่หน้ายินดีต้อนรับแล้วนะครับ Welcome แล้ว อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรา finish setting แล้ว เรากด continue เลยครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ เข้ามาสู่หน้า Windows หน้า Desktop ของเราแล้ว เป็นไงบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ การ Reset Password Windows สิบเอ็ด นะครับ ถ้าเพื่อนมีข้อสงสัยมีคำถามสามารถส่งข้อความมาสอบถามได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ อย่าลืมถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่อง AoR DIMy ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ